โอเคครับมาดู โอ้
อืม
โอ้โห
อ๋อ
อันนี้หัวหมูผ่ามาแล้ว
ผ่านไปแล้วครับ
พร้อมใบหู มาดูดิโอ้ยทำอะไรกินเนี่ย
เอ่อ คอหมูก็ทำน้ำตกก็ได้ครับ
โอ้โห วันนี้ได้น้ำตกแล้วฮะ
น้ำตก
วิธีแล่นะครับ ชำนาญการในการแล่หัวหมูมาก เพราะว่า บ่อย ไอ้หนังนี้ก็จะเอาไปทอด ทอดกรอบทอดกากหมูนะฮะ
อืม
ทานกับส้มตำก็แซ่บ ใบหูก็ต้ม ก็ทำน้ำจิ้มหมู
อืม
แซ่บคัก
เอาไปเอาไป สงสัยมีดมันคมเกินครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งขอฝนนะครับ
โอ้ นี่ฮะใบหูพี่น้องเอ้ย
มีดมันคมเกิน
ใบหูเนี่ย ครึ่งหนึ่งเขาผ่าให้แล้ว อันนี้ครึ่งหนึ่ง
ติดตามตอนต่อไป
อืม อันนี้ก็อีกหัวหนึ่งสรองสำรองไว้อยู่นี่ เนื้อเนื้อเลยครับนี่
อืม
ซีกละหก บาท
ใช่ก็คุ้ม
ซีกละหกบาท
แต่ถ้าไปซื้อถาดหนึ่งก็ยี่สิบดอลลาร์ครับ
อืมมัน
<laughs> เนื้อหมูเหมือนกัน
หัวหัวอร่อยกว่า
อร่อยกว่า
ส่วนที่เป็นสามชั้นก็จะเอามาทอดกากหมู แต่ที่เนื้อก็ไว้ผัดไว้ทำน้ำตกทำอะไรก็ได้ทำเนื้อแดดเดียวก็ยังดี
อืม
เนื้อทั้งนั้นเลยฮะดูสิพี่น้อง
อืม
นี่แหละครับชีวิตเมืองนอก
<laughs> แบบเปลี่ยนจากอาหารทะเลมัน
อืมอาหารทะเลบ้างอะไรบ้างหอยแครงบ้าง ปูบ้าง
หมูบ้าง
วันนี้ วันนี้เจอหัวหมู เออ ฝูงบินต่ำเริ่มมาแล้ว ครับก็จะรีวิวให้ดูฮะชีวิตเมืองนอกคนไทยในต่างแดนหาอยู่หากินง่ายๆครับ ไม่แพงหรอกครับหัวละสิบสองบาท สิบสองบาทถ้าตีเป็นเงินไทยก็ ไม่แพงก็สองร้อยกว่าบาทนะ
สอง
เดี๋ยว
ราคาราคาเท่ากันครับ
สองร้อยกว่าบาทเมืองไทยเดี๋ยวนี้หัวสองสามร้อยแล้วมั้ง
สองร้อย ยี่สิบ
อ๋อแต่อันนี้หัวใหญ่มากเลยนะ เพราะว่าเขาไม่ได้เอา เพราะว่าเขาเก็บ เขาเก็บช่วงคอให้หนาอยู่ฮะ
ใช้เครื่องตัด
เออก็เอาไว้ สงสัยคนที่ตัดน่าจะขี้เกียจ
อืม พวกขี้เกียจ <laughs> เลย
ขี้เกียจ
เกียจเละ
ขี้เกียจประณีตอะไรมากมายก็ตัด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 มา
งานปราณีตครับ
ครับนี่จะเป็นแบบนี้แล่ออกมาเป็นหน้ากากหมู
อืม
แต่เนื้อยังติดตรง ยังติดตรงโครงเขาอยู่เยอะอยู่ครับเนื้อเนื้อทั้งนั้นเลย โอ้โห คุ้มครับ คุ้ม คุ้มทีเดียว อืม มีด มีดจะเหมือนจะไม่ค่อยคมเท่าไหร่
ที่จริงต้องฝนนานครับฝนรู้ครับ
โอเค เสร็จแล้วนี่ หนึ่งข้างก็จะได้ประมาณนี้
อ่า ไม่ได้ซ้อมนานครับ
หนึ่งหนึ่งข้างจะได้ประมาณนี้
หลายวัน
เนื้ออยู่เต็มตรงนั้นอีก เยอะเลยตอนนี้
อันนี้เอาไว้
อืม โอเค
เก็บเก็บงาน
นี่
อันนี้ต้มเตรียมเหล้าก็ได้ครับ
อืม เกรมเหล้าอีก ดู เห็น เห็นจะจะเห็นไหมนะ
ชอบ ชอบแต่หัว
หกบาทเอง
หายาก
ข้างละหกบาทนะครับ ข้างละหกบาทครับ ฟังไม่ผิดนะครับ หกบาท หัวหมูได้หูพร้อม ได้หูพร้อม
หูหกบาทก็คุ้มแล้ว
ดูสิครับ โอ้โห
นี่สามชั้นครับ
เนื้อเนื้อเนื้อเน้นเน้น
คอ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 สันหมู
เห็นไหม
สันคอหมูสุดยอด เวลาเราไปซื้อ จะหาจะได้กินยากสันคอ
เนื้อเนื้อเต็มเต็มนะฮะ
คนอื่นเขาเอาไปกินหมดแล้ว
เออ นี่แหละครับ ของแท้
โอเค
ของแซ่บ ของแซ่บบ้านเราชาวอีสาน โอเควันนี้แค่นี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับนายช่าง
ครับสวัสดีครับเดี๋ยวรัอทอดกากหมูครับแป๊บนึง
สวัสดีคร บเออโอเคครับ